ทำอย่างไรเมื่อได้รับธนบัตรชำรุด ธนบัตรชำรุดไม่เป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ตามพระราชบัญญัติเงินตราพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด มาตรา สิบแปด โดยธนบัตรชำรุดมีหลายรูปแบบและเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น อายุการใช้งานยาวนานจนเสื่อมสภาพ โดนไฟไหม้ ได้รับความชื้นจนขึ้นราเปื่อยยุ่ย ถูกสัตว์กัดแทะ ถูกขีดเขียนหรือถูกนำไปพับทำงานประดิษฐ์ ธนบัตรที่มีสภาพเหล่านี้จึงควรถูกคัดแยกออกจากระบบเพื่อนำไปทำลาย หากเราได้รับธนบัตรชำรุด ไม่ต้องกังวลไปว่าจะใช้งานไม่ได้ เพราะเราสามารถจัดการกับธนบัตรชำรุดได้โดยการนำไปขอแลกเปลี่ยนเป็นธนบัตรใหม่ ขั้นตอนในการขอแลกเปลี่ยนธนบัตรชำรุดมีดังนี้ หนึ่ง กรณีแลกเปลี่ยนได้ทันที ได้แก่ ธนบัตรชำรุดที่มีเนื้อธนบัตรเหลืออยู่มากกว่า สามในห้าส่วนของธนบัตร และสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นธนบัตรรัฐบาล สามารถแลกเปลี่ยนได้เต็มจำนวน สอง กรณีต้องเขียนคำร้อง ได้แก่ ธนบัตรขาดครึ่ง สามารถแลกเปลี่ยนแต่ละครึ่งฉบับเพียงครึ่งราคา ธนบัตรขาดต่อท่อน ที่มีธนบัตรคนละฉบับมาต่อเข้าเป็นฉบับเดียวกัน ธนบัตรขาดวิ่นที่มีเนื้อน้อยกว่าครึ่ง ธนบัตรขาดจนแยกจากกันมากกว่าสองส่วน หรือธนบัตรลบเลือนที่ต้องการการตรวจพิสูจน์ ผู้แลกต้องเขียนคำร้องพร้อมแนบธนบัตรชำรุดและสำเนาสมุดบัญชี ยื่นต่อเจ้าหน้าที่ธนาคาร และอย่าลืมที่จะนำบัตรประชาชนติดไปด้วย เมื่อธปท.พิจารณาและอนุมัติแล้ว จะได้รับเงินคืนเข้าบัญชี สำหรับธนบัตรชำรุดที่ถูกไฟไหม้ เปื่อยติดกันเป็นก้อน หรือถูกสัตว์กัดแทะ ให้นำธนบัตรไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ธนาคาร และเขียนคำร้องที่ธนาคาร แล้วถึงนำคำร้องนั้นไปติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย เราสามารถติดต่อขอแลกเปลี่ยนธนบัตรชำรุดได้ที่ธนาคารออมสินทั่วประเทศทุกวันทำการ หรือธนาคารทั่วไปทุกวันพุธ โดยนำบัตรประชาชนและสมุดบัญชีเงินฝากไปด้วย เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็อย่าเพิ่งนำธนบัตรชำรุดไปใช้ต่อหรือนำไปทิ้ง แต่นำไปขอแลกเปลี่ยนเพื่อให้ทุกคนได้ใช้ธนบัตรที่มีสภาพดีและตรวจสอบได้ง่ายกันเถอะ